แน่เราอ่ะ ก็ยังไม่ได้มี plan เลย ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็ยังรักกันดียังอยู่ด้วยกันดีนะคะ
มันไม่ได้คุยกันแบบจริงจังสักทีหนึ่งเหรอคะน้องออมเพราะมันก็นานแล้วเนาะ
ก็คุยแต่ว่าอะไรที่มันไม่ได้เป็นวันนั้นวันนี้เอาไม่อยากพูดอะไรอย่างนี้ไงใช่ก็เดี๋ยว
อ่า
นั่นเลยอะไรว่าไป
แต่มันยังอยู่ใน plan เนาะมันอยู่ใน plan วางไว้แบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
เจาะให้ได้เลยใช่ใช่คือคนเราคบกันอ่ะ
เออ
คือเราต้องมีคุยร่วมกันอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า
อืม
ไม่ใช่ว่ายังไม่ได้แบบโอ้ต้องวันนี้เดือนนี้คืออันมันยังไม่มีอย่างนั้นน่ะ
ไม่ซึ่งที่ผ่านมามันมีแบบ ข่าวนู่นข่าวนี่มาบ้างมันกระทบบ้างไหมเออ
เออมันมีผลกระทบมะ แต่สิ่งที่เป็นอักษรย่อ
อักษรย่อออมโอ้ตลอดเลย
เออ
เออ
คือทุกไตรมาส
ยังไงอยู่ๆก็ออมก็โผล่มาอีกแล้วอ่ะเออ
ใช่ จะเป็นอสช
เออ
เอออะไรอย่างงี้
มันมาตลอด
ก็แบบ มันมาตลอด ก็ดีใจที่เขายังนึกถึงเราอยู่เออยังอยู่ในแบบนึกถึงได้เออยังมียังอยู่ในวงจรเนาะเออแต่ก็ไม่คือไม่เครียดอ่ะไม่เครียดเรารู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องราวแบบนี้ของดารามันก็ต้องมีการพูดถึงอะไรบ้างอย่างเงี้
อยู่ในวงจรอยู่ในวงจรเออ
พอมันมีข่าวแล้วคุยกับทางกับแอมบ้างไหมคะว่าแบบมันมีข่าวมาอีกแล้วนะเออใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ยค่ะ ไม่เคยคุยเลยไม่เคยแบบเหมือนเอามาตั้งประเด็นว่าแบบ
เออมาอีกแล้ว
เครียดว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่เคยเป็นแบบโหมดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แต่เอารู้สึกยังไงบ้างพอมาอักษรย่อทีไรมันก็อะไรๆก็ออม
อะ อะไรก็อะไรก็ออม
พี่ออมรับจบอย่างเงี้ยออมรับจบ
อะไรอะไรก็เอาใช่ไหมเออ
คอมเมนต์ top comment จะมาก่อน
ใช่ไหมเพราะว่าแบบเหมือนเราอาจจะเป็นแบบคู่ที่รู้สึกว่าคบกันนานอะไรอย่างนี้
เออ
เออ
เนาะ
อยากเบรกชาวเน็ตบ้างไหมคะ
เป็นไงอะ
ตัดวงจร
บอกว่า
ตัดวงจรว่าแบบ
มันไม่
โพสต์รูปคู่
คนอื่นบ้างก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย
เออ คนอื่นบ้างก็ได้ไม่ใช่เราเลยก็
ก็ยังไม่แต่งแต่ว่ารักกันดีค่ะแล้วก็รักกันมาก
เออ
อ่า
เออย้ำเลย
อะไรที่มันทำรู้สึกว่าได้ยาวนานกันเลยแล้วความผูกพันมันก็ยังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเอาว่ายิ่งนานอ่ะเรายิ่งเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเราจะรู้ว่า คือตอนนี้เขามีวิธีคิดยังไงรู้สึกยังไงจากเรื่องที่ สมมตินะสมมติ
อ่า
เรื่องเนี้ยเคยโกรธเมื่อปีแรกๆเรื่องเนี้ยอ๋อไม่โกรธแล้วเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรอย่างนั้นมันคือความเข้าใจกันมากขึ้น
แสดงความรู้สึกก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง สำหรับเรา
ใช่ค่ะมันคือความที่เรา อยู่ด้วยกันแล้วก็เจออะไรแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหากันมันคือการที่ จะใช้คำว่าอะไรอะ อยู่เคียงข้างกันมั้งอืมค่ะ
อ่า
ไม่งั้นพี่ถามเลยเคล็ดลับอะไรที่มันตื่นมารู้สึกว่าเราเป็นแฟนกันกระชุ่มกระชวยตลอดเวลา
ยิ่งคบนานไม่มีหรอกกระชุ่มกระชวยอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้
ตัดหวานกูเลย
จริงๆตัดหวานเลยใช่
มันไม่หวานเลยเหรอ
มันไม่มีความอย่างนั้นแต่ว่ามันก็คือความเป็นแบบเดิมๆแต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือความหวือหวาในหัวใจเหมือนแรกๆที่เราคบกันอ่ะ
เออ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนึกออกปะแต่มัน
ไม่ใช่ละคร
ไม่ใช่อย่างนั้นใช่แต่
เออเออ
ทุกวันเนี้ยคือมันอยู่ด้วยกันเจอหน้ากันยิ้มได้แล้วก็ไม่สร้างความทุกข์ให้กันอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นความอะไรที่ดีๆนะเออ
แต่ละ
พอมันไม่หวือหวาเหมือนแรกๆมันทำให้เราแอบนอยไหมผู้หญิงอ่ะมันเอ๊ะอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่อะค่ะไม่อะค่ะออมคิดว่า คือออมคิดว่าความรักจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้แหละ
เออ
ถ้าเราแบบเรียกร้องความหวือหวาในชีวิตตลอดเวลามันไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนเพราะอันเนี้ยคือสัจธรรมของความรัก เนอะก็เหมือนที่เรามองพ่อแม่เราอะพ่อแม่เราเขาก็ไม่ได้มานั่งแบบ
ดูว่า
หวือหวาตลอดเวลาอุ้ยจะต้องอย่างนี้แต่เขาก็มีเติมความรักความห่วงใยความนึกถึงกันความที่ฉันอยู่เคียงข้างเธอยามทุกข์และยามสุขอยู่อะไรแบบนั้น
อ่าก็คือมันเลยทำให้เรายังวางใจอยู่ว่าแบบ
ใช่ใช่
อะไรในมุมออมออมมองเรื่องแต่งงานยังไงในมุมเราอะ
ออมอ่ะตอนเนี้ยออมไม่คิดเลย คือออมแบบไม่ใช่ว่า คือออมคิดว่ามันเป็นเรื่องของพิธีการอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
แต่สำหรับออมอ่ะ เอาจริงๆนะ ยังไงก็ได้เพราะ ออมรู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็อยู่เคียงข้างเรา อืม
แสดงว่าเขาแสดงความมั่นใจให้ความมั่นคงกับชีวิตเรา
เขินอ่ะ ดูดิ
ชนะแล้ว
คือมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้
เออ
เขามีคำพูดไหนที่มันทำให้เราแบบว่าเชื่อมั่นแล้วมั่นใจ
งั้น คิด
ไม่มีเลยค่ะพี่แอมไม่มีคำพูดหวานๆเลยแต่ว่า
แต่การกระท
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเขายังสม่ำเสมอยังไงก็คือเหมือนเดิม
ใช่ใช่
หลายคนก็อยากให้คู่เราแต่งสักทีแหละพี่ออม
<laughs> ออมว่าเรื่องนั้นมันเป็น
คุณนักข่าวเองก็เหมือนกัน
พิธีการเหรอพิธีการพิธีกรรมที่แบบมันต้องมีวาระเวลาที่เหมาะสม
อืม อืม
ของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ทันไหมคะ
ไม่ทัน
เซอร์ไพรส์เออ
ปีนี้ไม่ทันแน่นอนค่ะงานเยอะมาก
เออ
ปีหน้าก็ไม่ทัน
เออ
ปีหน้าไม่ว้าย
ยังไง
ไม่แน่
ไม่รู้
ไม่แน่
ดีกว่า
ว่างไหมอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยรับยมมาแล้วรับยม
เออ
ฮัลโหลว่างไหม
เออ
เออ
นิ้วนางว่างนิ้วนางว่าง
ต้องเตรียมตัวสวยทุกวันไหมเผื่อว่าวันไหนที่เขามาเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน
ปุบปับปุบปับ
ไม่ขนาดนั้นพูดจริงไม่ชอบแบบรู้สึกว่าต้องตั้งความหวังให้
อ่าฮะ
คือไม่ต้องอะไรเลยอ่ะเออก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจริงๆพื้นฐานเรามันได้อยู่แล้ววันไหนมันก็วันไหนมันก็พร้อม
สวยอยู่แล้ว มันสวยอยู่แล้ว
สวยทุกวัน
ไม่ใช่รู้สึกว่า มันปลายทางคือมันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อ
แต่เราพร้อมไหมคะพร้อมเป็นเจ้าสาวไหมคะ
อีกแล้วถามช่องอีกแล้ว
เออ
ก็ ยังไงก็ได้ค่ะยังไงก็ได้
ได้ก็ดีอ่ะเร็วก็ดี
แสดงว่าพร้อมแล้ว
ยังไงก็ได้เออ
ปีหน้าว่ากันใหม่
ยังไงก็ได้
แต่เขาบอกว่าถ้าเขาอยากแต่งปีนี้แหละครับพร้อมไหมล่ะ
ไม่ทันไง
ไม่ได้ไงเอาน้อง
ไม่ทันไง
ปีหน้าว่ากันใหม่
ใช
แต่ว่าธุรกิจเราก็ยังแบบว่าเฟื่องฟู
่
เราทำอะไรไปบ้างตอน
รุ่งเรือง
คืออ่ะจริงๆตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่เราโฟกัสเรื่องธุรกิจด้วย
เนี้ย
เออ
ค่ะมันเป็นอะไรที่ยากนะยากสำหรับออมเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆในชีวิตออมที่ออมโฟกัสมากๆแล้วก็ ออมตั้งใจกับสิ่งนี้จริงๆอะเนาะก็เลยคิดว่า เวลาและโฟกัสออมอะมันเลยไปอยู่ตรงนั้นไง
เออ
ใช่มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วออมก็แบบรู้สึก ดีที่ออมอะได้เขาเป็น consult ในหลายๆเรื่องแล้วออมก็รู้สึกกำลังสนุกกับด่านนี้อยู่อย่างด่านมันชีวิตเรากำลัง develop จุดนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยไปเทไปทางนู้นเลย
ใช่
ธุรกิจงาน
ใช่แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบ bias นะคะไม่ได้เป็นคนแบบ bias อุ้ยทำไมฉันไม่แต่งงานแบบมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะแต่มันแค่ชีวิตเราอะ timing ในตรงเนี้ยมันยังต้องทำสิ่งนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนับปีนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ <laughs> ให้พูดทำไมเยอะขนาดนี้เลย
เออ
เกิดปีมังกรค่ะ
อ่า
เอ้ย 20
ไปถึง
เดี๋ยวละ
ไม่ได้
เห็นไหมล่ะ
สิบอัพ
คบกันมากี่ปีแล้ว
คบกันมาเออ
จริงๆเข้าปีที่8แล้วค่ะ
โอ
ใช่เข้าปี้ที่8แล้วค่ะ
นานเนาะแป๊บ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 
เฮ้ย เหรอทำไมอ่ะ
โอ้ย8 ปี 9 ปีปีหน้าเก้าก้าวหน้าไปด้วยกันเป็นคู่
เออเลขเก้ากำลังเป็นเลขสวย
ใช่ เราก็ดูฤกษ์ดูอะไรด้วยเออดูฤกษ์งามเลยเนาะเออ
อ่า
เริ่มเผยละเริ่มเผย
ไม่ใช่ว่าแบบอยากว่างเมื่อไหร่ก็เออใช่ไหมเราก็ต้องมีฤกษ์ยาม
แล้วดูหรือยัง
<laughs> ยัง
ยัง
แต่เพื่อนๆไปหมดแล้วนะพี่ออมเพื่อน
รอบคราง
ใช่ ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่าเรายัง ทำงานไปก่อนเออ
เออ
เรายังตัวเล็กอยู่เฮ้ย
ใช่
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 ใช่ตัวเล็กอยู่
ยินดีกับออมด้วย
แต่ออร่าเจ้าสาวมาแล้วนะหลายคนบอก
บ้าจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยไปเรื่องอื่นดีกว่าเรา
เออ
ก็ยินดีกับออมด้วย
เออ
เฮ้ยยัง
เปิด
เออ
ยังยังยังเอาให้ได้นะเราอะ
แต่สัญญาว่าวันงานแต่งก็คือมาอย่างนี้เลยท่วม
เออ
ไม่ท่วม
แล้วก็นั่งเฉยๆเพราะว่าไม่ต้องหมุน
แล้วหมุนขาลง
ไม่ต้องหมุนเพราะเรามีเก้าอี้นั่งเรา
ไม่ต้อง
เรานั่ง
รอ
เรานั่งสวย
ตั้งโต๊ะสวยๆ
มันต้องมี moment นั้นเราเตรียมพร้อมนะ
ก็ happy เนาะตอนนี้
ไม่งั้นพี่ๆนักข่าวแจ้งให้ทราบไว้ก่อน
เอ้ย
มันต้องหอมแก้มหอมแหวนสวมแหวนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ย
ใช่
9 เดือน9 ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเออไม่เอาอะไม่เอาอะเขินไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ๆเอา
ขนลุก
คุณรู้อะไร
เขาทำกัน
happy
ไม่เอา
โอเคเนาะ
โอเคขอบคุณพี่ออ
โอเค ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
แต่พักผ่อนมันแต่งไม่ได้
ทำมาขนลุกเดี๋ยวจูบให้มัน3 รอบ
พี่ออม insert ข้างหน้าก่อนพี่ออม insert
ไม่เอา
เจอแน่
ข้างหน้าก่อนนะ insert ข้างหน้าก่อน
ไม่เอา
ถ่ายข้างหน้าค่ะตรงกลางก่อนลูก
ออมเดือน
เออเออเออ
เออ
ไฟดีมากเด็กเติมมากใส่มาก
อุ้ยออร่ามาก
สมัย Yes or No เลยเนี่ย
Yes or no
พี่ออมตากล้องน้องสาวนะคะ
เป๊ะเลย
สวยมากค่ะตัวเล็กเหมือนกันค่ะพี่ออม
อันนี้ออมอันนี้ออมสิน
ตุ๊กตาหมู
ตัว ปุก
ออมอันนั้นออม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 
ตุ๊กตาหมู
อ้อมเป็นอ้อม
พี่ออมพี่ออมพี่ออมกล้องหน้ากล้องหน้านิดนึงกล้องหน้านิดนึง
ออมมาทางนี้ลูกอ่ะกล้องหน้าก่อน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 
โอเค insert เอา bye bye ได้
แล้วเดี๋ยวมากำกล้องนี้ลูก
เออ
ทำท่าแบบ
อีโนเนะ
คน in love ทำยังไงคะ
love ไป love
คน in love ทำท่าไหน
ยืนเฉยๆก็ได้จ้า
ถ้าแบบนี้สตอรี่ชิคเค้ก
in love อยู่แล้ว
เออ
ตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนแล้วเดี๋ยวมาทางพี่ตรงกลางก่อนตรง
ช่วงสตอรี่กินเนเน่เออ
มีอยู่จริงนะสต
ทานทาน
มันมีอยู่จริง
รอเบอรี่คิเลเนะ
มันมีอยู่จริง
เออ
เอามาทางนี้หน่อยเดี๋ยวทางนี้อ่ะแล้ว